สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชอำเภอสีคิ้วนะครับผมอ่าพิกัดร้านบ้านวงลงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผมเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่นะครับอ่ามา
เจ็ดสองห้าศูนย์
เออ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับผมอ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะมาดู บี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ครับผม บี หนึ่งพันห้าร้อย คูโบต้า บี หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อครับเครื่องยนต์สามสูบตัวนี้สภาพเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดู คันนี้สภาพโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ช่วยกันสรุปและตัดสินใจกันนะผม อ่าตรงนี้ก็จะมีสีลอกมีร่อนครับผม ตัวนี้เบาะสวยครับ สีค่อนข้างใช้ได้ครับผม อ่ายางหลังสวยเลยครับผมยางหลังดี ยางหน้ามีแตกลายงาตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ครับอ่าสภาพสวยๆตัวนี้จะมีกระบอก ปรับล้อประคองครับผม ล้อประคองคือช่วยไม่ให้ฟันโรตารี่เข้าลึกนะครับอ่าเรานั่งปรับที่กระบอก control นี้เลย ปรับขึ้นปรับลง ให้เข้าลึกเข้าตื้นครับผมอ่ามาดูรอบคันครับ โดยรวมโดยรวมนี่ ยางหลังสวย ยางหน้ามีแตกลายงา นะครับ สภาพโดยรวม ก็ใหม่อยู่ค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ ชั่วโมงทำงานกี่ชั่วโมงวะ
หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ชั่วโมงทำงานหกร้อย เจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมง สีตัวก็สวยครับนี่ยังไม่ได้ล่างมาจากญี่ปุ่นสภาพนี้เลย นี่อ่าฮะ แต่ตัวนี้เว้ย อู้อะไรทำจิตวะ อ่าตัวนี้ยังบ่มีแขนลากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็มีติดตั้งแขนลากให้ครับ ห้าพัน บาท แต่ถ้าไม่ต่อกันก็แถมแขนลากไปเลยครับผมชุดหนึ่งในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม อือฮึเอาแบบไอโบไหมเข้าใจไหม อ่าตัวนี้สภาพสวยๆ
ผมว่า
นะ เอาดูความกว้างของล้อก่อนครับล้อหน้า
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเซนติเมตรเอาดูล้อหลังล้อหลัง
ต้นหลังขยับได้
ล้อหลังเป็นเพาสไลด์ครับตอนนี้ ยังไม่แคบสุดใช่ไหม
ยัง
ยังได้อีกรูหนึ่งเอาลองวัดมาดิ เท่าไหร่
เมตรสี่เมตรห้า
อ่าตอนนี้เมตรห้าเซนครับสามารถขยับได้แคบสุดเมตรหนึ่งนะครับผม จะมีซีลล้อหลังรั่วนะครับนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ นี่ครับอ่าข้างนึงข้างนี้แห้งข้างหน้าเราเป็นไง
ไม่รั่ว
มีเวทนาให้พร้อม พวงมาลัยก็เบาๆอ่าอันหน้าแห้งครับผม นี่เพราะว่าฝนไม่ตกวันนี้ครับอันหน้ามันเลยแห้ง เอามาดูแข้งดูแข้ง นี่ครับ เครื่องแห้งดีเจนนี่เจ๊ นี่ครับ ไอ้ที่มันเปียกๆตรงนี้นะครับเวลาเราเติม อ่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าเติมน้ำมันเบนซินเอ้ยน้ำมันโซล่า มันจะลาดลงมาครับผมเวลาลาดลงมาปั๊บฝุ่นมันมาจับมันก็เลยดูเปลี่ยนครับแต่เครื่องเขาดีอยู่ครับเครื่องเขาไม่เยิ่มครับ นี่ครับเอาติดเครื่อง มีหายไหม โอ้เครื่องดีว่ะ ตามตีนเลย เอาผ่านโรตารี่ เห็นไหมขึ้นไหม ติดไม่ติดก็เช็คให้เขาคือเก่าเลย รถที่ลาดก็ยังเหลือนะครับเยอะแยะเอาที่เราจะมาทำคลิปแยกครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปแยกเป็นคันๆครับต่อไปนี้ตอนนั้นมันมีแต่คลิปรวมครับ
อ๋อไม่ได้ยินนะ
ฮะ
ไม่ได้ยินนะ
ไอ้ยินโอ้มันเงียบเนาะ ของเขาดีเนาะนี่เกียร์ไหนเนี่ย เอาเกียร์สอง เออ เกียร์สาม อ้าวผ่านผ่านผ่าน โอ้หมุนติ้วติ้วเลย เอา
นี่ปั๊มเนี่ย
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาวางลงปั๊บให้วางลงให้เมิด อ่าทีนี้ปั๊บ โอ้ลอยแล้วลอยแล้ว เอาปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าอันนี้เราไม่ต้องลงมาหมุนครับผม มันจะปั๊บก็บอกเลยครับผม
เอาตัวนี้
อ่าครับ อย่ามาเบิ้งมาเบิ้งมาดูว่าปั๊บตัวไหน อันนี้จะเป็นตัวยกหางนะครับ นี่ วาง อ่าอันนี้จะเป็นตัวปั๊บกระบอกปั๊บเอียงครับเออกระบอกไอ้นี่ นี่ล้อประคองหรือล้อกันจมครับนี่ แห้งๆเอาทีนี้ ลองวิ่งปั่นแล้ว วนวนนู่นเลย เงียบกริบไม่หอนไม่ดัง เบาครับพวงมาลัยโคตรเบาเลยครับผมนู่นน่ะ แรงใช้ได้เลยครับผม สิบห้าแรงมากเครื่องยนต์สามสูบ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ออกตัวดูล้อหน้าด้วย เออใช้ได้ใช้ได้ อ่าโอเคครับ ก็คลิป เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเป็นงานนะครับต่อไปนี้พ่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม อ่าครับผมผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์พูดเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ